เหลือข้างในเหรอ
ข้างในอีกเจ้าค่ะเดือนหน้าเจ้าค่ะ อันนี้มาไม่นานเจ้าค่ะ
มาทำศีลกี่วัน ไม่ใช่เหรอ มาจากไหน พุทธ แม่เหรอ แม่สะพูมาแล้ว
เป็นอะไรก็เป็นหมด
สว่างตอนเช้าหลวงพ่อเดี๋ยวค่ำมาก็มืด
ที่เขาพูดดีนะเนี่ย ยอมรับเจ้าค่ะสว่างตอนเช้า
มาตอนเย็น มันมืดแล้ว ออกตอนเช้ายังไม่สว่าง
นั่งตัวตรง
เนี่ย ไปที่วัดเพื่อเล่นโทรศัพท์เหรอ ฮะเนี่ยมันขาดไม่ได้เหรอ ไม่ได้เห็นปีหนึ่งแล้ว
อุ้ยไม่ถึงค่ะหลวงพ่อ
ไม่ถึงเป็นปี
งานหลวงพ่อสบายแล้วก็หนูก็มาครั้งหนึ่ง ไม่ถึง
ไหนคุณจับเล่นภาวนาด้วยแล้วทุกวันนั่งสมาธิฮะ ฮะ ทำงานฮะ ทำงาน ทำงานเพื่อมีชีวิตอยู่ ตายไปแล้วจะทำงานอีก ฮะ ทำงานเพื่อร่างกายนี่ฮะฮะฮะ ทำงานเป็นไงฮะเป็นไงก็รอความตายเอา นะฝึกร่างกายทำได้ไหมฝึกร่างกายกี่ปีแล้วฮะ ฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกคิดฮะ
19 ปีเจ้าค่ะ
อะไรออก19ทำไมถึงแก่ ทำงานหนักนะ คนที่ทำงานหนักก็แก่แล้ว ลูกหลานลูกหลาน ไม่ได้เนี่ยลำเพ็ญก็ดูแลลูกหลานนะสองคนนะ
งานหนักแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อ
นะ
เลี้ยงหลานนี่งานหนัก
เนี่ย นี่เลี้ยงลูกนะลูกมันขี้เกียจเลี้ยงลูกตัวเองนะมันก็ต้องใหญ่ต้องเลี้ยงลูกด้วยนะลูกหลานฮะ
ลูกไม่ขี้เกียจหรอกเจ้าค่ะลูกก็ทำงาน
นะลูกก็ทำงาน เพื่อหาเงินฮะได้ซื้อความสุขก็ไม่ได้
ก็ซื้อของมาใส่บาตรไงเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ซื้อของใช่ ผมรู้ละแม่สบู่แม่สบู่เรื่องนี้ ไม่เป็น
ก็หลวงพ่อต้องเปิดช่องว่างให้เพนเข้าไปหน่อยสิเจ้าค่ะ หลวงพ่อตีปิดประตูมิดแล้วเพนจะออกทางไหนแล้วเพนต้องเป็นสบู่เหรอเจ้าค่ะต้องลื่นแหละ
รักษาศีลนะสำคัญนะนี่นะทุกคนทุกคนนะ อยากเกิดเป็นมนุษย์ต้องรักษาศีลห้า มันหูหนวกแล้ว
ฟัง หลวงพ่อไม่ค่อยถนัดเพราะว่าสำเนียงหลวงพ่อไม่เหมือนไทยเจ้าค่ะ ถ้าอยากฟัง
ก็เป็นปักศิลา
นั่นแหละเจ้าค่ะ นั่นแหละ โยมก็เลยฟังไม่ค่อยถนัด
ต้องมาบ่อยๆ
คือสำเนียงไม่ค่อยเหมือนไทยค่ะ
ต้องมาบ่อยๆ
ก็เลยฟังไม่ค่อยออกว่าไม่ได้หูหนวกหรอก แต่สำเนียงฟังไม่ชัด
ต้องมาบ่อยๆ
ก็เลยไม่รู้
ยังไม่ชิน
ก็เลย ครั้งที่สองเจ้าค่ะที่มา
ครั้งที่สอง
เจ้าค่ะ
ครั้งที่สองต้องเข้าใจบ้าง คนไหนที่อยากเกิดเป็นมนุษย์ต้องรักษาศีลห้าให้ดีนะ ทุกคนนะ ทำบุญทำทานและมีความเคารพนับถือและมีความกตัญญูจะขึ้นสวรรค์ได้นะแต่เมื่อบุญไม่พอก็ต้องอยู่ในโลกนี้นะ ทำงานทำงานทำงานนะนี่ ลูกสาวแต่งงานหรือยัง
นี่แหละเลี้ยงลูกเขานี่แหละค่ะเจ้าค่ะ
อ๋อเลี้ยง
แต่งแล้วแต่เขาไป
แต่งแล้วที่เกียจเลี้ยงลูกตัวเองนะให้แม่ให้เลี้ยงลูกให้อ๋อ
เขาไปอยู่ต่างจังหวัดเจ้าค่ะไปอยู่จังหวัดกระบี่เขาไปทำงานอยู่จังหวัดกระบี่เจ้าค่ะ
ตามจังหวัด ก็ดีนะ
โยมก็เลยเลี้ยงหลาน
ดียังไม่ได้ทำงานต่างชาติ <laughs> นะ คนไทยก็ไปอิสราเอลบ่อยๆนะ ทำงานที่อิสราเอลก็ ภาวนาทุกวันนั่งสมาธิฮะ ลูกก็เหมือนกัน ฮะ อย่างนี้ลูกสาวก็เหมือนกันเนี่ยฮะ แม่ลาตาเนี่ยบอกลูกสาวให้ภาวนาทุกวันทุกวันอย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงนะ
เมื่อคืนนี้
แม่ยังอุตส่าห์ก็มาบวชเป็นชีนะฮะแต่ลูกสาวก็ไม่สนใจ นะ
เจ้าค่ะ
คุณยายที่มาที่นี่ที่ช่วยทุกวันทุกวันนะก็จำเอาไว้นะ ให้คนที่มาที่นี่กินข้าวอิ่มก่อนนะอาหารที่เหลือก็ยกไปที่บ้านก็ได้นะ ไม่ได้เอาอาหารที่ดีก่อนนะก็เก็บในถุงนี้เอาไปที่บ้านก็ไม่ได้นะเข้าใจ
เข้าใจไหมคะ ต้องกินข้าวก่อนถ้าอาหารเหลือค่อยกลับบ้าน
ต้อง ให้แขกก่อน
ให้ยำเพนกับแปลให้ฟังหน่อย
อ๋อ ต้องมีเงินเดือนไหมเจ้าคะหลวงพ่อ
ฮะ
ต้องมีเงินเดือน
เงิน 2 สตางค์พอแล้ว
แปลไทยเป็นไทย
รับพรรับพรยะถาวาริวาปราปริปุเรนติสากรังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพภวันตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามานิโชติรโสยะถาสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายโยโกภวะปิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวัตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสาปาพุทธานุภาเวนะสดาสวัสดิภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสาปธัมมานุภาเวนะสดาสวัสดิภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสาปสังฆานุภาเวนะสดาสวัสดิภวันตุเต เนี่ยยอมเพนบอกแม่ก็จับให้มาบ่อยๆแล้วมันจะเข้าใจหลวงพ่อนะนะ
พ่อบอกว่าให้มาบ่อยๆจะได้เข้าใจหลวงพ่อ
ลำบากไม่เยอะเจ้าค่ะ
คนกรุงเทพไม่เคยมีปัญหาก็เข้าใจ
คนอยู่กรุงเทพก็ไม่มีปัญหา
ลูกสาวเข้ามา บางครั้งเข้ามาก็ได้มา
ลูกสาวมาจังหวัดไหน
ลูกสาวมาจาก
ฮะ
กระบี่
กระบี่
ภาคใต้เจ้าค่ะ
เหรอ
แต่พี่สาวอยู่กุมภาวา
โอ้ กระบี่ก็มีปักธิดาเยอะๆนะ อย่าแต่งงานกับปักธิดานะ
แต่งงานกับปักธิดานะหลวงพ่อ
ไว้ใจไม่ได้
เชื่อใจไม่ได้หลวงพ่อว่าปักธิดาเชื่อใจไม่ได้
พออาจารย์